เอาละครับ เอาจริงสักทีนะครับฝนมาแล้ว รอเป็นเดือนแล้วครับ ในสุดก็มานะครับตอนนี้ฝน อ่าในสุดก็มาแล้วนะครับ อ่าในสุดมันก็มาแล้ว ตกแล้วนะครับตอนนี้ อ่า ตกแล้วนะครับร้อนมากครับ ร้อนเป็นเดือนแล้ว โอ้โห ตอนนี้ตกแล้วนะครับ พิกัด วัดพลสว่างบ้านหนองผือนะครับพิกัดตอนนี้อำเภอศรีสงครามครับ ตอนนี้ตกแล้วนะครับ อ่า น่าจะเย็นๆหน่อยนะครับ เออ อ่า กำลังนะครับกำลังมากำลังมา ครับ ตกน้อยตกมาก ถือว่าดีอยู่นะครับ มีคนร้อนนะครับ ร้อนเกินนะ นี่ก็ โอเคอยู่ โอเคอยู่นะครับ ที่ โอ้โห แรงมากเลยครับตอนนี้ โอ้ลมแรงมากครับ โคตรแรงเลย ลมครับแรงครับ ฝนก็แรงด้วยครับ ตอนนี้สาดไปหมดแล้วครับ โคตรแรงเลยครับตอนนี้ลมแรงมากครับ สังเกตต้นไม้ครับ สังเกตต้นไม้ครับ ดูต้นไม้เป็นหลักครับ ลมนะครับลมแรงครับ เออ สมกับที่รอคอย เอาร้อนตับแตกเลย วันนี้มันจัดให้แล้ว จัดให้นะครับ พิกัด อำเภอศรีสงครามนะครับ ตอนนี้อำเภอศรีสงคราม ฝนตกที่อำเภอศรีสงครามนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ ดูสังเกตที่ต้นไม้นะครับ แรงไม่แรงดูที่ต้นไม้ โอ้โหลม ลมนะครับ ต้นไม้วัดโอ้โห ดูเลยครับ โอ้โยกเยกโยกเยกเลยครับ อู้แรงเกินครับ มองไปขาวหมดเลยครับท้องฟ้าขาวหมดเลย ท้องฟ้าขาวหมดเลยครับตอนนี้โอ้โห แรงเลยนะครับ ต่อครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดโพนสว่างนะครับพิกัดนะครับ อำเภอศรีสงครามนะครับ ฝนตกนะครับ เออตกแรงแล้วนะครับ รอฝนตกนี้ โอ้เป็นเดือนนะครับร้อนมากเลยครับ เดือนสองเดือนนะครับ ร้อนมากตอนนี้มันจัดให้แล้วครับ ฝนฟ้าอากาศจัดให้แล้วให้เย็นๆหน่อย ถึงฤดูทำนาแล้ว โอ้ย แห้งนะครับ ดู นี่นะครับโอ้ย แรงอยู่ครับ โอ้โห จวกจวกเลย เย็นเลยครับเย็นเลยครับเย็นยาวๆไปเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านที่เข้ามารับดูนะครับเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สถานที่ไหนฝนตกบ้างวันนี้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ท่านที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับฝากตามช่องให้ด้วยนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ เฮ้ย